ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเฮ็ดบ้านปาตังกานะครับ หรือว่าคอกตั๊กแตนปาตังกานะครับ ความยาวอยู่ประมาณ 8 เมตร สูง 6 เมตรนะครับ ตอนนี้วางผัง วางโครงสร้างไว้นะครับ เอาปรับพื้นที่นะครับ สีขาวๆนี่คือยาไล่มดนะครับ สีขาวๆหว่านนะครับ บริเวณนี้ก็สิเฮ็ดไปสุดพุ้นครับ ประมาณสี่กรง สี่คอกนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> รอขยายไข่นะครับ ความสูง 6 เมตรนะครับ ตอม่อเฮ็ดง่ายๆนะครับ บ่ต้องเฮ็ดยาก บ่ต้องพิถีพิถันจนเกินไป นี่นะครับ ตอม่อเอาไม้ไผ่เฮานี่ละ นี่ไม้ไผ่เฮา ตอม่อ แล้วก็เอาแป๊บ PVC แป๊บ PVC มัดต่อกัน 6 เมตรนะครับ ความสูงมันสิได้ส่ำนี้ ความโค้งนะครับ ความโค้ง ความสูงสิได้ส่ำนี้นะครับ พอดีกับเฮาย่างเข้าย่างออก มุงก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวถ้าชมเบิ่ง ตอนนี้มื้อนี้วันที่ 13 เมษา 2566 นะครับ รอชมผลงานต่อไปนะครับ ของเพชรประสิทธิ์ฟาร์ม บ้านทุ่งบูรพานะครับ เพชรประสิทธิ์ฟาร์ม บ้านทุ่งบูรพานะครับ ขอบคุณครับ